Three, two, one, go!
แล้วฉันก็ได้รู้ว่าการย่อยนั้นมันเป็นเช่นไร การย่อยเชิงกลทำให้อาหารจากใหญ่ชิ้นเล็กลงไป
โดยการบดของฟันและการบีบตัวของระบบทั่วไป และย่อยด้วยเอนไซม์อะไมเลสไงจำไว้ให้ดี ฉันเพิ่งเข้าใจ ว่าการย่อยอาหารเป็นอย่างนี้โปรดจำไว้นะคนดี มันเป็นเพียงแค่เรื่องง่ายๆ
อาหารในตอนแรกนั้นมันใหญ่ไป ช่วยมาย่อยให้ทีได้ไหม ให้อาหารดูดซึมแล้วให้ พลังงาน เสร็จแล้วกากอาหารจะเหลือออกมา โปรดจงรู้ไว้นะว่า คือการย่อยอาหารของคน อาหารที่เข้าปากฉันที่เข้าไปนั้นโดนเพอริตัลซิส แล้วไปกระเพาะอาหารเจอเอนไซม์ย่อยฉันนั่นคือเปปซิน นมที่ทานเข้าไปถูกย่อยไปใช้ด้วยเอนไซม์เรนนิน ย่อยให้โปรตีนเปลี่ยนไปและในสุดท้ายเป็นโพลีเปปไทด์
ดูโอดีนัม ย่อยไขมันน้ำตาลและโปรตีนส่วนตับนั้น สร้างน้ำดี ย่อยไขมันอีกทีก็ได้
ดูดซึมในกระเพาะและในลำไส้ ได้สารอาหารไปใช้ ด้วยวิไลในเจจูนัม จบไว้ ในส่วนที่เป็นลำไส้ใหญ่ กระบวนการที่เหลือผ่านไป กากอาหารจะไปทวาร
อาหารในตอนแรกนั้นมันใหญ่ไป ช่วยมาย่อยให้ทีได้ไหม ให้อาหารดูดซึมแล้วให้ พลังงาน เสร็จแล้วกากอาหารจะเหลือออกมา โปรดจงรู้เอาไว้นะว่า คือการย่อยอาหารของคน
ร้องผิดอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้แหละสมบูรณ์ที่สุดละ
ฉันเพิ่งเข้าใจ โลกที่ไม่มีเธอเป็นอย่างนี้โปรดกลับมานะคนดี เพราะฉันไม่มีเธอไม่ได้ ความหวานในใจฉันมันมันต่ำไป กลับมารักกันทีได้ไหม ขาดเธอแล้วฉันอยู่ไม่ไหว
ร้องเลย
แล้วฉันก็ได้รู้ เอามา
เอา
ดูดซึม ในกระเพาะ
และในลำไส้
เล็ก
ไม่เขาว่าเล็กเร็วกว่านี้
โอเค
อ๋อเราต้องวิ่งลงไปใช่ไหม เราต้องวิ่งแบบน่ารักน่ารักใช่ต้องวิ่งแบบนี้ ถ้าเราวิ่ง
เบรกเบรกเบรก
ความหวานในใจฉันมันมันต่ำไป กลับมารักกันทีได้ไหม